สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สองห้าหกห้า นะครับต้องเรียกได้ว่าการประชุมการแถลงการของเฟดเมื่อวานนี้นะครับผม ในแง่หนึ่งก็เบาใจลงได้นะครับผมแต่พอเราฟังช่วง คิว แอนด์ เอ ไปเนี่ยเรียกได้ว่าความตื่นเต้นที่แท้จริงเลยนะครับผมอันนี้อันนี้ผมมีกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่งนะเขาติดตามนั่งฟังสดพร้อมกันกับผมนะครับผมตอนแรกนะครับผมดาวโจนส์นะครับตอนออกแถลงการเนี่ยราคา NASDAQ เนี่ยทำท่าเหมือนจะ break out กรอบแนวสำคัญอันนี้คือดาวโจนส์นะแต่ NASDAQ เองก็ไม่ได้ต่างกันนะครับผม pattern กราฟไม่ต่างกันคือทรงคือจะเบรกแล้วอ่ะจะเบรกแนวต้านเดิมแล้วอะครับผมคือตลาดก็คงคิดแหละว่ารอบนี้คงไม่ได้มีแถลงอะไรที่มีนัยยะสำคัญนะครับผมแต่พอประกาศ statement ออกมาปั๊บรอบแรกอ้าว <laughs> อ้าวเลยเพราะว่ามีเอกสารตัวนี้ขึ้นมาครับ Principle of Reducing the Size of Reserve Balance Sheet นะครับ แปลไทยง่ายๆอ่าไม่ใช่แปลสรุปคือเขาเริ่มพูดเรื่อง คิว ที เร็วกว่าที่ตลาดคาดครับผมคือสถานการณ์นี้ทำให้ตลาดเริ่มรู้สึกเลยว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมตอนแรกไม่ตอนแรกเหมือนบอกว่าจะไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนี่นะอ้าววันนี้ออกเอกสาร principle มาแล้วนะครับผมโดยที่ principle ของเขานะครับเรื่องของ คิว ที เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเบื้องต้นขอแจ้งก่อนว่าสรุปผลการประชุมเมื่อวานมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ การประชุมเมื่อวานนะครับผมเอาเรื่องดอกเบี้ยนโยบายก่อนนะครับก็ประกาศคงดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการไว้นะครับผมแต่สิ่งที่ตลาดติดตามจริงๆอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อวานคือจะเป็นเรื่องของคำใบ้นะฮะว่าพาเวลและเฟดเนี่ยมองเศรษฐกิจในอนาคตในรูปแบบไหนเงินเฟ้อจะเอาอยู่ไหมนโยบายจะไปทางไหนบ้างนะครับผม เรื่องอ่าเรื่องเกี่ยวกับการลดขนาดงบดุลนะครับผมเจอโรมพาเวลย้ำหลายรอบมากนะครับผมว่า คิว ที เนี่ยหรือการลดขนาดงบดุลเนี่ยจะไม่ใช่เครื่องมือหลักในการกำหนดทิศทางนโยบายการเงิน เครื่องมือหลักที่เขาจะใช้กำหนดคือดอกเบี้ยนโยบายนะครับนักลงทุนครับแสดงว่านะฮะหลังจากนี้สิ่งที่เราจะต้องกังวลจริงๆคือความเร็วในการปรับดอกเบี้ยขึ้นในอนาคตนะครับผมโดยเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ย <coughs> รอบนี้เนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนว่ายังไม่ขึ้นใช่ครับแต่ว่าใน statement นะครับผมได้ระบุค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าเขามีพื้นที่มากพอที่จะสามารถปรับขึ้นดอกเบี้ยได้อ่ะอันนี้ผมไฮไลท์อันนี้ไว้ให้ดูนะครับผมสถานการณ์ตอนนี้ครับผมเงินเฟ้อเกินกว่าเป้าไปมากพอสมควรนะครับผมเงินเฟ้อของเจอโรมพาเวลเนี่ยเขาไม่ได้ดูจาก ซี พี ไอ เหมือนที่เราติดตามและตระหนกกันนะครับผมแต่จริงๆมันก็เป็น leading ที่ดูได้นะครับผมสิ่งที่เขาดูจะเป็น พี ซี อี นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายจริงๆของของผู้บริโภคมากกว่าการไปสำรวจราคาตลาดสินค้านะครับผม เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมากกว่าที่เขาตั้งเป้าไว้มาก และมีตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งนะครับผมในการช่วงตอบคำถามเนี่ยเขาค่อนข้างตอบชัดเจนเลยว่าตลาดตลาดแรงงานในสหรัฐตอนนี้แข็งแกร่งมาก ถ้าใครไปอ่านบทสัมภาษณ์หรือบท survey ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนั่นแหละ เขาก็บอกอยู่ว่าประชาชนคิดว่าการหางานช่วงนี้มันง่ายนะครับผมและบริษัทต่างๆเองก็มีการจ้างงานเยอะมี job opening เยอะนะครับผมอัตราว่างงานก็ต่ำที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่ในช่วงเวลาที่เขาประเมินไว้นะครับผมดังนั้นเมื่อพูดแบบนี้นะครับคณะกรรมการคาดว่า it will soon นะครับผม be appropriate นะครับคือใกล้จะถึงเวลาเหมาะสมแล้วที่จะปรับดอกเบี้ยนโยบาย คำว่าใกล้เนี่ย มันก็โยนไปที่การประชุมรอบหน้าครับนักลงทุนครับเดือนมีนาคมนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมสภาพณเวลานี้นะฮะตลาดก็เลยตีความไปร้อยเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะครับว่า แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะณเวลานี้นะว่าในการประชุมเดือนมีนาคมนะครับจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้น อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับผมขออนุญาตขออนุญาตใช้คำนี้นะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ คือเรื่องของการแถลงเมื่อวานเนี่ย อ่ามันมีเรื่องของ ช่วงที่แถลงนะผมคิดว่ามันยังไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะครับเขาก็พูดตามสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อนะเรื่อง คิว ที ที่พูดเร็วกว่าที่คาดนะครับเรื่องเงินเฟ้อนะครับแต่ทีนี้ปัญหาครับผมมันอยู่ที่จังหวะการตอบคำถามครับผมการตอบคำถามเมื่อวานนี้ของเจโรม พาวเวลเนี่ยสำหรับผมมองไปว่าค่อนข้างที่จะภาษาบ้านๆก็โลกพอสมควรนะครับผมคือเป็นการกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยอะว่าจากสถานการณ์ที่เขาบอกว่าเงินเฟ้อชั่วคราวนะครับจะสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับ accommodative ต่อไปนะครับผมเขาถอดคำนี้ออกเขาถอดเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นเรื่องเกี่ยวกับ คิว อี ออก คิว อี taper ก็ลดตามแผนนะครับดอกเบี้ยก็ทำตามแผนนะครับผม คิว ที ก็เริ่มมีการพูดถึงเร็วกว่าที่คาดนะครับ ปัญหาคือเรื่องของการตอบคำถามของเจโรม พาวเวลเนี่ยเวลาที่เขาตอบคำถามเนี่ยเจโรมสามารถที่จะตอบสั้นๆได้ นะครับแต่ว่า เขาเลือกที่จะตอบให้มันยาวขึ้นและสะท้อนความกังวลมากขึ้นคือเหมือนแบบว่ามันไม่ได้เตรียมมานะแล้วมันก็โลกนะครับผมอ่าเริ่มมีการคุยเรื่อง inverted yield curve นะครับผมมีเริ่มมีการคุยเรื่องเกี่ยวกับสภาพของการลด คิว ที อ่ะผมลืมแจ้งไปว่าเรื่อง คิว ที นะครับผมในแถลงการเนี่ยเขาค่อนข้างชัดเจนว่าจะทำหลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องยังไม่ต้องกังวลมากนะนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับ คิว ที จะประกาศพร้อมกันเลยหรือเปล่านะครับผมไทม์ไลน์ณเวลานี้นะครับช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้ เดือนมีนาเนี่ยเราน่าจะเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยและเห็นความชัดเจน คิว ที มากขึ้นและเราน่าจะเห็นเรื่องการตัดสินใจนโยบาย คิว ที หลังจากที่ช่วงไตรมาสสองไปแล้วนะครับผมเราน่าจะเห็นช่วงนั้นยังไงก็ตามครับในการตอบคำถามเนี่ยเจอโรม พาเวลไม่ได้พูดชัดเจนว่าจะขึ้นดอกเบี้ยกี่ครั้งซึ่งเป็นเรื่องปกติและก็ไม่ได้พูดชัดเจนด้วยว่าจะเริ่ม คิว ที เมื่อไหร่ ไซส์ไหนใช้เวลาลดเท่าไหร่บ้างนะครับผม อันนั้นคือสิ่งที่เจอโรมพาวเวลพูด เพิ่มเติมจาก sentiment ครับ จะเป็นเรื่องของ สาม เรื่อง keyword นะครับคำใบ้แรกเรื่องเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยเจอโรมพาวเวลพูดแล้วค่อนข้างแสดงความเป็นกังวล คือเหมือนเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเฟ้อไปถึงไหนนะครับผมเขามองว่ามีแนวโน้มจะรุนแรงรุนรุนแรงบานปลายมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้แสดงท่าทีกังวลว่าจะเอาไม่อยู่นะครับ แต่ตลาดไม่เชื่อนะฮะตลาดไม่เชื่อดูจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สอง ปีนะครับ ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม คือเรียกได้ว่าจะ price in การขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่ ห้า ไปแล้วนะครับ เรื่องที่ สอง ครับ เรื่องเกี่ยวกับ supply shortage ครับผม เรื่องนี้นะฮะ ก็เขาคาดการณ์นะครับ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนคำพูดนะ ตอนแรกเขาคงคิดว่าสถานการณ์จะไม่ได้อยู่ยาวนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะอยู่ยาว แต่น่าจะมี progress หรือมีความก้าวหน้าในการแก้ปัญหานี้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับผม นั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับการแถลงการนะครับผม คือสุดท้ายแล้วพอเขาพูดเรื่องว่าเงินเฟ้อไม่ใช่เรื่องเล็กเนี่ย มันสะท้อนว่าเขาอะเขาเองก็ไม่รู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับนักลงทุนครับผม การคาดการณ์กันว่าที่มันจะจบ คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยก็อาจจะต้องรอดูตามตัวเลขที่ประกาศมาแต่ละช่วงนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้มาคุยเรื่องการตีความกันว่า แล้วสรุปแล้วนะคุณจ๊อบที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ผมควรจะจัดพอร์ตยังไงดีเพื่อรับสถานการณ์สิ่งที่เฟดพูดตอนนี้นะครับผม คำแถลงของเฟดนะครับผมกับการตอบสนองของตลาดเนี่ยที่เริ่มจะไปในทางที่ไม่เชื่อว่าดอกเบี้ยเขาจะไม่ได้ขึ้นแค่ครั้งแค่สี่ครั้งตามที่พูดเนี่ยมันทำให้สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆอ่ะอย่างน้อยที่เราเห็นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหุ้น พี อี สูงกับคริปโตเคอเรนซีปรับตัวลงแล้ว เมื่อคืนนี้นะครับทองคำเองก็เริ่มปรับตัวลงแล้วกดแท่งแดงใหญ่มาพอสมควรนะครับ ลงมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับผมถ้าดูจากที่ผมประเมินไว้นะฮะ ก็ทองเริ่มลงแล้วนะครับบ่งบอกนะครับผมว่าถ้าใครที่กำลังเทรดทองอยู่ในระยะกลางนะครับผมไม่ใช่ระยะสั้นนะระยะสั้นถ้าใครเทรดดูกราฟไปนะครับในระยะกลางทองคำเนี่ยโดนจำกัด upside แล้วจาก choice ที่เจอโรมพาวเวลพูดนะครับดังนั้นทองคำเนี่ยถ้าใครที่กำลัง bias buy อยู่เนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะลองเตรียมตัวนะครับปรับพอร์ตเตรียมรับมือเผื่อที่จะเป็นขาลง อาจจะมองหาจังหวะรอ confirm สัญญาณ lower high lower low เมื่อไหร่เราก็ควรที่จะซัดขาลงเลย ไม่ควรสวนเทรนขาลงทองคำในรอบนี้นะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับผม และเรื่องตัวที่สี่นะครับคือน้ำมัน น้ำมันเนี่ยตอนนี้มันมี story เรื่องยูเครนอยู่ซึ่งเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่ามันมี story ยังไง คือสินทรัพย์เสี่ยงตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงเหมือนกัน แต่เราต้องรอให้ทองคำมันมันเปิดไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราดูตามไทม์ไลน์เนี่ยไอ้นี่ก็ใช้เวลาทุกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก่อนทองคำจะเริ่มลงนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลง lower low ด้วยนะ ถ้าลง lower low ด้วยก็ไปต่ออีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องให้เวลาเขาสักหน่อยนะครับผม ก่อนที่มันจะเริ่มมีทิศทางปรับตัวมากขึ้นนะครับผมเอาละครับของผมก็จะมี story ประมาณนี้นะครับผมเสริมนิดนึงสำหรับนักลงทุนท่านไหนที่ติดตามรายการของ เอ ที นะครับและอยากที่จะศึกษาเรื่องหุ้นต่างประเทศณเวลานี้นะครับผม ARK Invest ได้ออก Paper Big Idea ปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาแล้วไปตามหาดาวน์โหลดกันได้ถ้าใครอยากได้ผมส่งให้ทีมงาน เอ ที แล้วไปขอเขาได้นะเดี๋ยวเขาจะมีการส่งให้หลังไมค์ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ ก็สำหรับของผมมีของทางฝั่ง บี โอ ซี นะครับ ออกมาแถลงการ ในเรื่องของนโยบายถัดไปนะ หลังจากที่ หลังจากที่ เริ่มต้นปีใหม่นะครับ นโยบายที่ประกาศออกมาครับ คือนะครับ จะเริ่มต้นนะ จะเริ่มต้น ดำเนินนโยบายเพื่อที่จะไปถึงจุดที่จะ ออกจากนะครับ ออกจากโครงการนโยบายฉุกเฉินต่างๆนะครับนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ เพื่อที่จะหยุดนะ หยุดการทำ คิว อี นะครับ ใน ในประเทศแคนาดานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครับ ยังยกเลิกคำมั่นนะครับ ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เนื่องจากว่าเขาให้ความ เขาให้คำอธิบายเพิ่มเติมครับว่า เนื่องจากตัวของ inflation นะครับ หรือว่าเงินเฟ้อนะครับ ตอนนี้ในแคนาดานะครับ ขึ้นมาแตะนะครับ ในระดับใกล้ใกล้เคียงกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่านะครับ ตลอดครึ่งปีแรกนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ จะมีนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมี มีเปอร์เซ็นต์ของเงินเฟ้อเนี่ยใกล้เคียงอยู่ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คาดการณ์นะครับว่าถัดจากนะ ถัดจาก ครึ่งปีแรกไปนะ คือเดือนที่หก เดือนที่เจ็ด เป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มนะ จะเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะลดลงไปสู่สภาวะเดิมนะครับ หรือว่าเป้าหมายที่เขาต้องการนะครับ คือระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นในรายงานนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ ทาง บี โอ ซี ครับ มองว่า จี ดี พี นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเติบโตนะ จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่านะครับ การใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับ เริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของการบริการนะครับ การลงทุนในทางธุรกิจนะฮะ แล้วก็การส่งออกนะครับ มีการเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นรายงานจากทาง บี โอ ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอัปเดตครับในเรื่องของน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยปัจจัยเดียวเลยอย่างที่คุณจ๊อบบอกครับ มีปัจจัยที่กดดันให้น้ำมันนะ ไม่ใช่กดดัน ปัจจัยหนุนนะครับ ให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นนะครับ ก็คือปัจจัยของ ยูเครนนะครับนะ เนื่องจากว่ามีการมีการข่มขู่กันนะ ระหว่างระหว่างรัสเซียนะครับ แล้วก็ สหภาพยุโรปนะครับนะนะไม่ใช่ไม่ใช่สหภาพยุโรปนะครับนาโต้นะครับนาโต้กับรัสเซียนะครับก็รัสเซียก็ออกมาเรียกร้องให้นาโต้ไม่รับยูเครนนะครับเข้าไปในเป็นสมาชิกภาพนั่นเองนะครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่ามันมีการ invade กันเกิดขึ้นในประเทศนะหรือว่ามีการส่งทหารเข้าไปในยูเครนนะครับหรือเข้าไปลุกรานยูเครนเนี่ยสิ่งที่จะกระทบนะกับน้ำมันเลยนะครับก็คือ ตัวนี้ครับนะมีท่อส่งน้ำมันนะครับชื่อว่า Nord Stream สองนะครับตัว Nord Stream Nord Stream สอง หรือว่า Nord Stream สองนะครับจะส่งน้ำมันนะครับจากรัสเซียนะครับมาที่เยอรมนีนะครับแต่ว่าต้องผ่านสอง ต้องผ่านสองประเทศด้วยกันนะนะครับก็คือโปแลนด์นะครับกับยูเครนนะครับเลยทำให้นะครับมันเป็นที่กังวลว่าถ้าเกิดว่ามีการ invade กันเกิดขึ้นนะครับ จะทำให้ท่อน้ำมันนี้ถูกปิดนะครับซึ่งท่อน้ำมันนี้นะครับ มีมูลค่ากว่านะครับมีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ สามารถส่งน้ำมันนะครับสามารถส่งน้ำมันไปที่ ไปที่เยอรมันได้ค่อนข้างเยอะนะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับนะจากรัสเซียนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่ที่หนุนน้ำที่หนุนน้ำมันให้ให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของอ่ามาตรการถัดไปนะที่รัสเซียนะที่รัสเซียจะเจรจาต่อรองนะครับหรือว่ามาตรการที่ทางยุโรปกับทางอเมริกานะครับต้องการที่จะให้รัสเซีย ต้องการที่จะให้รัสเซียเนี่ยหยุดนะหยุดการนำ ทหารเข้ามาในยูเครนนะครับถ้าเกิดว่ายังทำอยู่นะจะมีมาตรการยังไงนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้คุณมิวเล่าให้ฟังนะครับ
ขอบคุณคุณหนุ่มนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะว่าทางยุโรปเนี่ยก็ใช้พลังงานจากทางรัสเซียค่อนข้างเยอะนะคะก็ถ้าข้อมูลตามปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าทางยุโรปเนี่ยก็นำเข้าทั้งน้ำมันทั้งก๊าซนะคะ ก็จากทางรัสเซียเนี่ยประมาณ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งท่อส่งน้ำมันเนี่ยก็ส่งจากรัสเซียนะมาลงที่เยอรมนีนะคะ ก็มากันที่เยอรมนี จริงๆเนี่ยตอนนี้ประเทศแถบยุโรปทั้งหมดแล้วก็แถบอเมริกาเหนือที่อยู่ในนาโต้นะเขาก็ออกเริ่มเริ่มออกมาข่มขู่นะทางรัสเซียว่าถ้าคุณบุกยูเครนเนี่ยเราจะคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจก็อาจจะมีการไม่ซื้อน้ำมันแล้วนะคะ แต่ว่าทางเยอรมนีเนี่ยก็จริงๆก็เป็นประเทศเดียวนะที่ตอนนี้ยังเงียบนะคะ จริงๆถ้าเป็นมิมิวก็เงียบนะ ก็คือน้ำมันมันมาลงที่เราแล้วเรากันนะ เราก็อาจจะเดือดร้อนนะถ้าเขาตีกันจริงๆนะคะ แล้วก็ตามอ่ามันจะมีบทวิเคราะห์อยู่ด้วยนะคะ ว่าถ้าสมมติว่ารัสเซียเนี่ยเขาจะบุกยูเครนเนี่ยจะบุกทางไหนนะคะ ก็ข้อสันนิษฐานก็มีหลายข้อนะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะบอกว่าแถบแม่น้ำตรงนี้จะเป็นชื่อแม่น้ำนีเปอร์นะคะ ก็รัสเซียเนี่ยอาจจะกลืนกินทั้งแถบเลยนะคะ ก็ครึ่งประเทศของยูเครนเลยนะคะ เพื่อเพื่อจะเอาทั้งหมดนะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มทยอยลงมาปิดข้างล่างทางออกทางทะเลดำของยูเครนด้วยนะคะ เพราะว่าเริ่มกลืนกินพื้นที่นะ แล้วก็อย่างตรงนี้จะเป็นไครเมียนะคะ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นของยูเครน ตอนนี้รัสเซียก็ take ไปแล้วนะคะ แล้วก็การรบเนี่ยถ้าจะตีกันจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นรบแนวกองโจรนะคะ อาจจะไม่ ใหญ่มากนะคะแต่ว่าเขาเริ่มส่งทหารมาแต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็ยังเป็นแค่คาดการณ์นะคะเพราะว่าถ้าเขาเจรจากันได้นะก็คือรัสเซียเนี่ยต้องการให้นาโต้เนี่ยบอกว่ายูเครนเนี่ยจะไม่เข้าร่วมนาโต้ถ้าสมมติว่านาโต้เนี่ยบอกว่าโอเคยูเครนเนี่ยไม่เข้าร่วมแล้วก็เจรจากันได้ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าไม่เกิดขึ้นนะแต่ถ้าสมมุติว่าเจรจากันไม่ได้นะคะรัสเซียเนี่ยอาจจะบุกจริงๆนะคะเพราะว่าถ้ายูเครนเนี่ยเข้าร่วมกับนาโต้เนี่ยมันจะมีส่วนที่สัญญาที่บอกว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยในนาโต้ถูกตีทั้งประเทศในสมาชิกตอนนี้นาโต้มีสมาชิกประมาณสามสิบประเทศนะคะก็คือทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือเนี่ยต้องร่วมกำลังกันไปปกป้องนะคะทีนี้ก็จะกลายเป็นรัสเซียกับตีกับกลุ่มนาโต้เพราะว่าถ้ายูเครนอยู่นาโต้เนี่ยคือมันใกล้รัสเซียเกินไปนะคะแหย่มกันนะไม่ได้นะนะคะแต่ตอนนี้เขากำลังอยู่ขั้นตอนเจรจาแล้วก็หึมๆแล้วก็ขู่กันนะว่าจะคว่ำบาตรนะถ้าจะบุกนะอย่างนั้นนะอย่างนี้นะคะแต่ถ้าสมมติเจรจากันได้ทุกอย่างก็จะไม่เกิดเนาะตอนนี้ปัจจัยข่าวเรื่องนี้นะคะที่กระทบอยู่นะก็จะเป็นกระทบเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะคะส่วนทองคำเนี่ยน่าจะได้กระทบจากปัจจัยเฟดก่อนนะคะถ้าสมมติข่าวเฟดเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม เริ่มตกลงแล้วแล้วก็ มีประเด็นเรื่องรัสเซียเข้ามาเนี่ยประเด็นนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนุนในทั้งน้ำมันและทั้งทองคำได้นะคะสำหรับข่าวนี้ก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปเนาะการสรุปข่าวจาก โบรกเกอร์ ATFX วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ